สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ เพิ่นว่าช่วงเดือนนี้นะครับ เดือนนี้เนาะ ปลาก็ขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำฝนตกหลายแล้ว แล้วก็น้ำก็นอง น้ำนองน้ำขุ่นนะครับ ปลาก็เริ่มขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะแม่นปลากดเนาะ ปลากดนะครับ ปลากดก็ขึ้นมานะครับ ปลากดก็ขึ้นมานะครับ ปลาสูบ ปลาขมนะครับ ก็มีปลาหลากหลายชนิดนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาวางไข่ผสมพันธุ์ตรงนี้นะครับ เป็นหินนะครับ นะครับ มื้อนี้บ่าวเส็งก็มาตรวจสอบเบิ่งอยู่เนาะนะครับ บ่ฮู้ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ หรือว่ายังบ่ได้ขึ้น ตรงนี้ก็เป็นคอนกรีตนะครับ เพื่อหาน้ำเข้านานะครับ หาน้ำเข้านาแล้วก็หาน้ำเข้านานะครับ ทางหน้าเพิ่นก็เป็นหินผานะ เป็นหินผาเรียบมาแต่วังเวียงพุ้นนะครับ หินผาตัวนี้นะครับ ต่อยาวจนมาฮอดบ้านผมเลยนะครับ ทางหน้าก็เป็นหินผา เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำเนาะ เป็นถ้ำนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสบ่าวเส็งจะพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ อีกครั้งหนึ่งเนาะ บ่าวเส็งก็บ่ได้ข้ามมาฝั่งนั้นนะครับ ข้ามมาฝั่งนี้ก็เป็นสวนนะครับ เป็นสวนผลไม้หลากหลายนะครับ ของชาวบ้านนะครับ แต่ละปีปลาจะขึ้นมาวางไข่ ขึ้นมาผสมพันธุ์ตรงนี้หลายหลายนะครับ นะครับ นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ช่วงปลาขึ้นมาวางไข่ เพิ่นก็บ่ให้ประชาชนเนาะ บ่ให้เขาเจ้ามาหานะครับ เพราะว่าถ้าเฮามาเอา มันจะสูญพันธุ์นะครับ ช่วงนี้ปลามันสิขึ้นมาหลายแฮงนะครับ เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้นะครับ หลังจากวางไข่แล้วก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็จะบ่ห้ามนะครับ ข้างบนจะแม่นปลาสูดนะครับ ปลาสูดหรือปลาขมเนาะ ขึ้นมาตรงนี้หลายนะครับ ปลากดก็วางไข่อยู่หม่องข้างล่างเป็นหินนะครับ ปลากดก็ชอบ ก็มักหลายนะครับ หินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหม่องที่ปล่อยน้ำนะ ปล่อยน้ำเป็นจุดเป็นจุดนะครับ เพื่อบ่ให้น้ำมันไหลออกมาเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เขาเจ้าปล่อยให้น้ำไหลเป็นจุดเป็นจุดเนาะ เป็นสามจุดจริงๆ นะครับ นะครับ ข้ามฟากก็แม่นสวนนะครับ เป็นผลไม้ สวนเงาะ สวนทุเรียนนะครับ หลายอยู่นะครับ หลายนะครับ เลิกนะพี่น้อง เห็นตรงนี้เลิกแฮงนะครับ ลึกมากเลยนะครับ ข้างบนนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าจะตันนะ ตันน้ำขังไว้นะครับ หน้าแล้งก็มีน้ำใช้นะครับผม ข้างล่างก็เป็นหินนะครับ เป็นหินนะครับ เขาจะเอาหินมาวางไว้เพื่อให้ปลาขึ้นมาวางไข่ผสมพันธุ์ฤดูนี้เนาะ เพิ่นก็จะให้ขุดเอานะครับ ก็เป็นน้ำที่ไหลมาจากเมืองวังเวียงเนาะ ไหลไปทางวังเวียงนะครับ เพราะว่าบริเวณแถวหมู่บ้านก็เป็นหินผาแล้วก็ภูเขานะครับ ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ข้างซ้ายก็เป็นถนนนะครับ ถนนเลข 13 นะครับผม ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวเส็งนะครับ